นี่นะคะคือ pokeweed ที่เราเก็บมา มันจะอวบมากค่ะ แต่ว่ากลิ่นมันจะแรงนะคะ ไอเก็บแป๊บนะคะ คือวิธีจะทานเขาจะลอกนะคะ ลอกเปลือกออกอย่างนี้ เดี๋ยวลองลอกลอกเสร็จแล้ว มาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงมั่งโอเคค่ะ ปอกเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้จะเริ่มต้มแล้วค่ะ เขาบอกว่าให้ต้ม สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็เทน้ำทิ้ง แล้วก็ต้มอีกครั้ง สามสิบ นาที ดูเหมือนจะยุ่งยากนะคะ แต่ว่าก็อยากลองของใหม่นะคะ ไออยากจะรู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เขาบอกว่ามันเหมือนแอสปารากัส เหมือนหน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็อยากลองดู เดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งหลังจากต้มเสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ต้มเสร็จแล้วสองครั้งนะคะ หน้าตาออกมาอย่างนี้ค่ะ เอ่อ บางคนเขาบอกว่าต้มแค่สิบนาทีนะคะ เพราะว่าถ้าต้มนานเกินไปมันจะเปื่อย มันก็เปื่อยจริงๆนะคะ แต่ว่าเราลองอยู่ครั้งแรกก็อยากจะให้มันชัวร์แน่ใจว่าเราปลอดภัยใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ อืม รสชาติจะดีนะคะ ไอมันจะเหมือนกับหน่อไม้จริงๆค่ะ เดี๋ยวถ้าใครๆอยากลองก็ลองดูนะคะ แต่ยังว่า เอ่อ ความปลอดภัยเราต้องศึกษาให้แน่ใจก่อน ต้องทำให้ถูกวิธีในการที่เราจะลองรับประทานหรือว่ากินอะไรที่เราไม่เคยมาก่อน เราต้องเอาความปลอดภัยเป็นหลักนะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีและมีความสุขกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ